เซตที่2นะครับ 9-14นะครับ fanfan ตามอยู่นะครับ เซตแรกนี้fanfan ชนะไปก่อนนะครับ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า15ปีนะครับfanfan กับโบนะครับ ตอนนี้fanfan ยังตามอยู่นะครับเป็น แข่งอยู่ในเซตที่2นะครับ เซตแรกfanfan ชนะไปก่อนนะครับ อันนี้เป็น10-14นะครับ fanfan เสิร์ฟ 15-10
คู่ต่อไปสนามที่ 7 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 100 ธีรวิทย์แทนจาจากยำดัดค่ะกับสัตคุณ วุฒิทศพร จากวิสยามผู้ตัดสินคุณดลพัฒน์ยิ่งสุภกุล สนามที่ 7 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 100ธีรวิทย์แทนจาจากยำบัดค่ะกับสัตคุณวุฒิทศพรจากวิสยามผู้ตัดสินคุณดลพัฒน์ยิ่งสุภกุล
11-15 นะครับ 11-15ครับfanfan ตามอยู่นะครับ fanfan เสิร์ฟ โอ้16-11 12-16 โอ้ย17-12
17-12
13-17เป็นหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า15ปีนะครับfanfan เจอกับรุ่นพี่นะครับน้องโบอายุ14นะครับส่วนfanfan อายุ13โอ้
บอกว่าคือมัน
ตามขึ้นมาแล้วเป็น14-17ระยะห่างเหลือ3แต้มนะครับจาก5แต้มนะ โอ้โห โอ้15-17ครับระยะห่างเหลือ2แต้มแล้วนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายชนะเซตนี้ได้ก็เป็นฝ่ายชนะ2-0เซตนะครับ ถ้าแพ้ก็ต้องตัดสินกันในเซตที่3นะ fanfan ไม่ได้ตีเดี่ยวมานานมากแล้วเป็นปีนะครับเพิ่งจะมาลงเดี่ยว ในรายการแข่งขันของสมาคมbadminton แห่งประเทศไทยนะครับเพิ่งปีนี้เพิ่งลงครั้งแรกนะครับ ที่ตีเดี่ยว
เยี่ยมโอ้
18-15ครับน้องโบหนีห่างออกไปอีก1แต้มนะครับ เหนื่อยกันทั้งคู่นะครับ โอ้16-18ครับ ตามขึ้นมาได้อีก1คะแนนนะครับ
16-18
อุ๊บระวัง โอ้17 10 19-16นะครับ ตอนนี้ผัดกันคนละแต้มนะครับ อ๋อไม่ออก โอ้ย20-16ครับน้องโบขึ้น match point นะครับ ขึ้น game point นะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้ตีกันในเซตที่3นะครับ อุ๊บนี่21-16นะครับเซตที่2น้องโบชนะไปก่อนครับ ต้องมาดูกันในเซตที่3นะครับว่าใครจะหมดแรงก่อนกันนะครับ เพราะแต่ละคนก็ใช้แรงไปเยอะมากนะ เซตแรกฟานชนะไปเท่าไหร่ครับ
18-21
8-21เซตแรกฟานฟานชนะไป21-18นะครับ เซตที่2ฟานฟานแพ้ไป16-21นะครับ
คู่ต่อไปในสนามที่
มาดูเซตตัดสินนะครับเซตที่ 3
8 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 101 ธนเดช กิจมาลัยจากยูนิตี้แอนด์ลวีกับธนภูมิประพันธ์เจริญจากเอสยามผู้ตัดสินคุณสุเทพ พินโยสวัสดิ์สกุล สนามที่ 8 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 101 ธนเดช กิจมาลัยจากยูนิตี้แอนด์ลวี กับธนภูมิประพันธ์เจริญจากเอสยามผู้ตัดสินคุณสุเทพ พินโยสวัสดิ์สกุล
ครับ ดูต่อกันในเซตที่3นะครับน้องโบจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับ ฟานฟานจะอยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับ ปึ๊บ ลงนะครับ 1-0ครับฟานฟานตบลงไป ฟานฟานเสิร์ฟครับ2-0นะครับโอ้โหลูกนี้ ฟานฟานค่อนข้างจะสับสนนิดนึงครับว่าลูกข้ามไม่ข้าม
0-2
ของน้องฟานจะรูปร่างจะได้เปรียบกว่านะครับรูปร่างหนากว่าของน้องโบจะรูปร่างบางกว่าแล้วก็เตี้ยกว่านิดหน่อยครับลูกนี้เสิร์ฟเสียเองนะฟานฟาน 1-2น้องโบเสิร์ฟ โอ้2 เท่า ฟานฟานจะอยู่สโมสรบ้านทองหยอดนะครับส่วนน้องโบจะอยู่สโมสรพลสนะนะครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่2เท่ากัน
น้องโบเสิร์ฟพลาดนะครับเสิร์ฟผิดเลนนะครับ3-2นะครับฟานขึ้นนำ
3-2
ฟานฟานเสิร์ฟ 4-2ครับน้องโบตีติดเน็ตเองครับ
4
ฟานฟานเสิร์ฟต่อนะครับ5-2ครับ ลูกนี้ฟานเซฟดันหลังนะครับโบถอยไม่ทันครับ ฟานฟานเสิร์ฟต่อ5-2นะ โอ้ 3-5ครับน้องโบได้แต้มนะลูกนี้
3
น้องโบเสิร์ฟ โอ้โหออกลูกนี้ออกครับ 4-5ครับ
4-5
ออกไปนิดเดียวนะครับลูกมือสักครู่ โอ้โหลูกนี้ฟานตัดเยี่ยมเลย 6-4ครับ หนีออกไปเป็น2แต้ม
6-4
ต่างคนต่างเหนื่อยนะครับ ฝีมือไม่ต่างกันมากอยู่ที่กำลังนะ โอ้โห สวยมากครับลูกนี้ 7-4 ครับ
คู่ต่อไปในสนามที่ 3 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหนามที่ 102 ธีรภาพเหล่าราคาจากทีม badminton คลับ
โอ
กับป้วรวิทย์ทุมรีจากไฮสแม
8-4 ครับลูกนี้ฟานฟาน
ผู้ตัดสินคุณธนาโพจันทุน
เกือบติดเน็ตนะครับ
สนามที่ 3 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหนามที่ 102
สูง สะดุดปลายเน็ตนิดเดียวเองนะครับ แต่ก็ทำให้ข้ามมาฝั่งคู่ต่อสู้ได้
ธีรภาพเหล่าราคาจากทีม badminton คลับกับปวรวิทย์ทุมรีจากไฮสแม
8-4 ครับห่างตีหนีออกไป4 แต้มครับ
ผู้ตัดสินคุณธนาโพจันทุน
5-8 ลูกนี้โบทหลอกตัดหยอดนะครับ หน้าเน็ต 5-8 โอ้โห ตอนตีเบี้ยวออกไปครับ 6-8 ครับตามขึ้นมา2ลูกติดเลยนะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
โอ้โห 9-6 ครับลูกนี้ตัดลงเส้นเลยนะครับ
9 6
ฟานฟานเสิร์ฟ โอ้ ลูกนี้ฟานหลงครับ 7-9 ครับ
7 9
ไม่คิดว่าน้องโบจะตีคอนะฟานฟานมาดัก ฝั่ง ตรงให้ฝั่งตรงกับโบนะครับ โบเสิร์ฟครับ โอ้ 8-9 ครับโบได้3แต้มติดเลย
ใจเย็นลูกโบ
คู่ต่อไปในสนามที่ 5 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 103 ปัณพัฒน์ พงษ์วัฒนาจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น กับอิทธินัทงามคำสิริจากทหารอากาศ ผู้ตัดสินคุณธีรพัฒน์นินคุณ สนามที่ 5 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 103 ปัณพัฒน์ พงษ์วัฒนาจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น กับอิทธินัทงามคำสิริจากทหารอากาศ
โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้ฟานเลี้ยว18ครับ
ผู้ตัดสินคุณธีรพัฒน์นินคุณ
ลูกนี้เหนื่อยกันทั้งคู่นะครับลูกนี้ <laughs> ใช้กำลังไปเยอะ18นะครับฟานฟานนำอยู่2ลูกฟานฟานเสิร์ฟครับ90ครับลูกนี้ฟานนึกว่าออกนะปล่อยลงเลย90โอ้โหลูกนี้ฟานตัดเลี้ยวครับ ตัดคอร์สนะครับ11-9นะครับนำอยู่2ลูกนะเปลี่ยนแดนครับ โอ้ย ลุ้นสุดๆเลยนะครับ
คู่ต่อไปในสนามที่ 6 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 106 แมทธิว ศิรธรเวนเดอร์จากบ้านทองหยอด กับอัครินทร์องค์วิสิตจาก MP นครสวรรค์ผู้ตัดสินคุณณัฐสิทธิ์กิริยาทรัพย์
เป็นการแข่งขันรุ่น หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า15ปีนะครับ
สนามที่ 6 ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่
น้องโบจะอยู่
106 แมทธิว ศิรธรเวนเดอร์จากบ้านทองหยอด
U15 รุ่นพี่นะครับ
กับอัครินทร์องค์วิสิตจาก MP นครสวรรค์ผู้ตัดสินคุณณัฐสิทธิ์กิริยาทรัพย์
เกม เกมที่3ครับ fanfan นำอยู่11-9 เยี่ยม11เท่ากัน
โอ้12-11นะครับน้องโบขึ้นนำแล้ว โอ้13-11ครับ14-11 12-14
ตามนะครับ12-14
ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ นักกีฬาที่จะลงแข่งขันในรอบเวลา 21 นาฬิกาขอให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงทำการแข่งขันด้วยค่ะ
15-12
นักกีฬาที่จะลงแข่งขันในรอบเวลา 21 นาฬิกานะคะ ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงแข่งขันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้16-12 13-16
คู่ต่อไปในสนามที่2ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่
14-16
107 ภูวิกิจรุ่งพิรมสุขจากทีมไทยแลนด์ กับระพีพงษ์เที่ยงพิมลจากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานีผู้ตัดสินคุณปริญญาอิทรง สนามที่2ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 107 ภูวิกิจรุ่งพิรมสุขจากทีมไทยแลนด์กับระพีพงษ์เที่ยงพิมลจากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานีผู้ตัดสินคุณปริญญาอิทรง
14-16นะครับฟานฟานตามอยู่
สนามที่ 4ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 108 ธนกิจราชเสนจากไลซิ่งสตาร์ กับณภัทรวริวุฒิกุลจากชมรม badminton จังหวัดแพร่ผู้ตัดสินคุณสุวัฒน์วงศ์จันตุลา สนามที่4ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 108 ธนกิจราชเสนจากไลซิ่งสตาร์กับณภัทรวริวุฒิกุลจากชมรม badminton จังหวัดแพร่ผู้ตัดสินคุณสุวัฒน์วงศ์จันตุลา
โอ้15-16ครับ ลูกนี้ฟานสุดยอดเลยนะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นลูกออกมา
ฟานฟานเสิร์ฟ15-16ครับฟานฟานยังตามอยู่หนึ่งลูกนะครับ โอ้ย17-15ครับลูกนี้ฟานหยอดออกไปนิดเดียว
17-15นะครับ
โอ้ ไม่ออกแล้ว18-15ครับ
18-15
16-18 17-18ครับ ฟานตามขึ้นมา2ลูกนะ
ใจเย็นลูกโบใจเย็นลูก ตามอยู่นะครับ 17-18
ปีหน้าก็ฟานฟานก็จะขึ้นเต็มรุ่นนะครับในรุ่น U15 ส่วนน้องโบก็จะขึ้นไป U17 นะครับ โอ้ โห 18 เท่าครับลูกนี้ฟานหลอกได้สวยเลยนะ ส่วนปีหน้าส่วนรุ่นน้องที่อยู่ U13 นะครับ รุ่นที่เป็นรุ่นพี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นรุ่น U15 นะครับก็คือมาเป็นรุ่นน้องของฟานฟาน 19-18 ครับฟานขึ้นนำนะครับ ฝีมือค่อนข้างสูสีกันนะครับตอนนี้วัดกันที่พลังนะครับ ใครมีพลังเยอะกว่ากันนะครับ ฟานฟานทำกำลังมาน้อยนะครับไม่ได้ทำกำลังเท่าไหร่ โอ้โห ฟานฟานขึ้นแท่นก่อนนะครับ 20-18 นะครับ ต้องมีสมาธิหน่อยนะครับอีกลูกเดียว ลูกนี้ฆ่าได้ต้องฆ่าเลยนะ 20-18 นะครับ โอ้โห
คู่ต่อไปในสนามที่ 7ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
จบเซตที่3นะครับ
15 ปีหมายที่ 109 แท่งคุณสิริประภากรจากนิวแอทลีตกับรัชศักดิ์คงเจริญจากศรีลานทอง
ฟานฟานชนะไปด้วย 21-18 นะครับชนะรุ่นพี่นะครับ จบได้สวยนะครับกับ หญิงเดี่ยวนะครับ
ผู้ตัดสินคุณธนัทนรนอง
ลงครั้งแรกในรอบปีนะครับ
สนามที่ 7ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 109 แท่งคุณสิริประภากรจากนิวแอทลีต
พรุ่งนี้ติดตามในรอบต่อไปนะครับตอนนี้ ชนะมา 2ด่านแล้วนะครับ
กับรัชศักดิ์คงเจริญจากศรีลานทองผู้ตัดสินคุณธนัทนรนอง
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว สุดยอด
สนามที่ 1ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่
เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ
110 สุวิจักรชัยบัวแก้วจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับในรายการ
กับเตชพัฒน์สิงห์ยินดีจากสายรุ้งสปอร์ตคลับ ผู้ตัดสินคุณพัชกรวิชาการ
ที่สนามทีไทยแลนด์นะครับบางใหญ่นะครับ
สนามที่ 1ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีหมายที่ 110 สุวิจักรชัยบัวแก้วจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น
รายการ แบด TTTTC ทีไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ
กับเตชพัฒน์สิงห์ยินดีจากสายรุ้งสปอร์ตคลับ
2023 นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16ถึง 21 ตุลาคมนะครับ
ผู้ตัดสินคุณพัชกรวิภาการ
เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ